จูนพากิน ช่วงนี้ถ้านึกถึงการกินอะไรง่ายๆเนี่ย จูนขอยกให้สิ่งสิ่งนี้เลยค่ะ นั่นก็คือพิซซ่าซอสทรัฟเฟิลและชีสแค่เห็นหน้าเชฟออฟเนี่ยก็เป็นการการันตีมาอยู่แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าแอโร่เนี่ยเขาทำถึงจริงๆค่ะโรยหน้ามาด้วยชีสแบบเน้นๆเลยนะคะ วิธีการอุ่นทานเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เอาเข้าหม้ออบลมร้อนตั้งไฟไปที่ 180 องศาระยะเวลา 8 นาที เท่านี้เนี่ยเราก็จะได้พิซซ่าซอสทรัฟเฟิลและชีสแบบน่าทานน่าทานแบบนี้แหละค่ะตัวขนาดพิซซ่านะคะเขาจะมีให้เลือกขนาด 7 นิ้วแล้วก็ 9 นิ้วและที่จูนกินในคลิปนี้นะคะ จะเป็นขนาด 7 นิ้วค่ะ เป็นขนาดพอดีทานสำหรับจูน ไม่ว่าจะเอามาทานเป็นมื้อหลักหรือมื้อรองก็อร่อยได้ง่ายๆ ตอนที่จูนเพิ่งเอาออกมาจากหม้ออบลมร้อนนะคะ จะบอกว่ากลิ่นทรัฟเฟิลเนี่ยคือหอมแบบชัดเจนมากๆ อารมณ์เหมือนได้ไปกินหน้าร้านพิซซ่าแบบดีๆเลยนะคะตัวแป้งพิซซ่าเนี่ยก็คือเขาจะใช้เป็นแป้ง sourdough จะมี texture ความเหนียวนุ่มแบบเฉพาะตัว ยิ่งได้บวกกับตัวซอสทรัฟเฟิลแล้วก็ตัวมอสซาเรลล่าชีสเป็นอะไรที่อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ จูนเนี่ยก็คือกินแบบเพลินๆหมดถาดขนาด 7 นิ้วเลยค่ะ แต่ไปลองตามหามากินกันดูได้นะคะ กับ Aero พิซซ่าซอสทรัฟเฟิลและชีสจูนไปเจอมาที่แมคโครนะคะ ตรงโซนเบเกอรี่แช่แข็ง